กินไอติมสูง 32 เซนกันทุกคน
ไอติมสูง32 เซนกันทุกคน
ร้านนี้เลยทุกคนนี่ฮะ สูง 32 เซน original 3,000 วอนฮะ มันจะสูงได้จริงหรือเปล่า หรือมันจะคว่ำหรือมันจะหล่น โอ้โห ผ่านไป ผ่านไป โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
Thank you
ค่ะพี่พูดหวาน감사합니다
เออ ระวังตกนะ เอาอ้ามเลยค่ะ อ้ามเลย อ้ามเลย อุ้ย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  อร่อยไหมอุ้ยตาโตเลยอะ อุ้ย อร่อยไหม อู้อ้าด้วย
ว่าให้อมไปแล้วต้องกัดให้หมด
ตาโตเลยอะทุกคน